ไหนใครกำลังตามหา CX-5 อยู่คะ วันนี้เมย์เอาเข้ามาให้เรียบร้อยแล้ว และน้องคันนี้เป็นรถปี 2022 ตัวท็อป SP ที่สำคัญเลขไมล์น้อยมาก เจ้าของเก่าดูแลรถดีมาก แล้วเราคัดรถมาสวยมากๆเลยนะคะ สภาพด้านนอกสวยฉ่ำไม่ไหว สภาพเดิมนะคะล้อแม็กเดิมจากทางศูนย์มาสด้าคันนี้ให้มาเป็นไฟเลี้ยวปลายกระจกและ blind spot มีมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพด้านในกัน ทุกคนนี่ดูด้านในเลย เริ่มจากเบาะเลยนะคะ เป็นเบาะคู่หน้าปรับระดับไฟฟ้าพร้อม Memory Seat ที่มีให้นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction สามารถควบคุม media และมี Adaptive Cruise Control ส่วนเลขไมล์เขาอยู่เพียงแค่ 38,243 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พร้อมกับคันนี้นะคะ น้องเขานะคะจะมีกล้องรอบคันมาให้ เซ็นเซอร์รอบคันมาให้ การเชื่อมต่อ Apple CarPlay มีให้ แต่ว่ายังไม่ไร้สายนะคะ ด้านบนก็จะมีซันรูฟเข้ามาให้ด้วยนะคะ ถือว่าสวยหรูมากๆเลยและที่สำคัญซันรูฟติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้ว มาดูที่นั่งฝั่งทางผู้โดยสารกัน ที่นั่งฝั่งทางผู้โดยสารทุกคน CX-5 กว้างมากนะคะ ที่นั่งนั่งสบายมากๆเลย แล้วมีแอร์หลังให้นั่งแบบเย็นฉ่ำๆไปเลยนะคะ คุ้มนะทุกคน CX-5 คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ คันนี้น้องให้ระบบ Kick Sensor มาด้วยนะทุกคนนะ เป็นไงนะคะ ระบบ Kick Sensor เขานะคะ คลิกง่ายมากๆเลยนะทุกคนนะ เพราะว่าเป็นระบบเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้า ที่กั้นสัมภาระมีให้ ถาดรองสัมภาระมีให้ และที่สำคัญคันนี้น้องได้ลำโพง Bose มา จะไม่มีซับ Bose ได้ไง อุปกรณ์ยางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังราคากันด้านหน้ากันว่าน้องคันนี้ให้ราคามาที่เท่าไหร่นะคะ เพียงแค่ 889,000 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญจองออกรถวันนี้เพียงแค่ 99 บาท พร้อมกับโปรโมชั่นบัตรน้ำมันให้อีก 1 ปีเต็ม ยังไม่พอแล้วประกันศูนย์มาสด้าให้อีก 2 ปีด้วยนะทุกคนนะ ถ้าเกิดสนใจเบอร์โทรศัพท์เมย์ 0809262533 เบอร์นี้พี่บันทึกเบอร์และขึ้นไลน์นะคะ โทรมาหรือว่าทักมาที่ไลน์ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดวันนี้ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดหัวใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย